มาอัปเดตความหน้าด้านหน้ามึนของอีกระหมอยนะตั้งใจจะเคลมชุดไทย เอาไปใส่ไว้ในอะไรนะยื่นต่อยูเนสโกในขึ้นการขึ้นทะเบียนพิธีแต่งงานเขมรโบราณพันนะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นที่โจษจันกันในเพจต่างๆของประชากรไทยแหละค่ะว่าเออ ประเพณีชุดแต่งอ่าจะขึ้นทะเบียนประเพณีแต่งงานเขมรโบราณแต่ชุดที่ใช้ คือชุดไทยชุดไทยชัดๆนะมีสบงสบายเมื่อก่อนใส่ชุดซัมปงซัมปอดเดี๋ยวนี้ใส่สบายคือเรื่องเนี้ยเขมรเนี่ยพยายามจะเคลมชุดไทยเรามานานนากาเลถ้าใครอยู่ในวงการอ่า เฝ้าระวัง การเคลมของคนข้างบ้านจะอยู่ในเพจอ่าอะไรอ่ะ World ดับเบิลยู ซี ซี อะไรเนี่ยแหละป้าก็เป็นเนี่ย Amazing World Culture Club เอ ดับเบิลยู ซี ซี เนี่ยอืมกลุ่มของ อ่าน้องเอ็นนาเลิศเลอแล้วก็อ่าคนน้องจำได้ก็คือน้องบาสมินิบาสแล้วก็อะไรนั้นน้องกิมเฮงอืม นะเราก็จะอยู่กันคุณป้าก็อยู่ยังทุกวันนี้ก็อยู่แต่ไม่ได้มีโอกาสอ่าเข้าไปคอมเมนต์อะไรอ่านอยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกโพสทุกไลค์นะคะ ก็นี่แหละนะมันก็ไปขอจดทะเบียนงานแต่งงาน เขมรโบราณขึ้นทะเบียนโลกต่อยูเนสโกนะคะแต่ว่าการใส่ชุดแต่งงานของบ่าวสาวกลับไม่ใช่ชุดซัมปอร์ตอย่างที่เราเห็นกันทั่วไปกลับกลายเป็นว่าใส่ชุดไทยอพอคนไทยตีกระโหมโคมกระพือข่าวเรื่องนี้เข้าอีเพจเขมรก็ อะไรอ่ะกระทรวงการวัฒนธรรมรัฐมนตรีของมันนั่นแหละเกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมของเขาอ่ะอืมรัฐมนตรีกระทรวงเขากินข้าวนะมึงทำงานเป็นนะไม่เหมือนรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยเราหรอกค่ะ อืมกินหญ้า ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะมากินเบี้ยประชุมมากินเงินเดือนอย่างเดียวล่าสุดนี่นะคะเปลี่ยนใหม่เป็นจากอ่า จากตำแหน่งนายกกลับมาเป็นตำแหน่งกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดอะไรนะกระทรวงวัฒนธรรม อืม เหมือนแบบว่าขี้อะ ลาดไม่ลงอะมึง นะลาดยังไงก็ไม่ลงขี้ก้อนแข็งอะอืมลาดยังไงก็ไม่ลงดื้อรั้นด้านจะอยู่แล้วก็ไม่ทำงานเนี่ยประเทศ ประเทศไทยอ่าประเทศเขมรเนี่ยรัฐมนตรีเขาออกแถลงการมาเป็นภาษาไทยด้วยนะเกี่ยวกับชี้แจงเรื่องคนไทยโหมกระพือข่าวเรื่องนี้นะไฟลนก้นหรือยังไม่รู้แต่ก็คงไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรอกค่ะเออ ไม่สนใจเรื่องใดๆทั้งนั้นล่ะกอดเก้าอี้ไว้แน่นไม่ได้เป็นตำแหน่งนี้กูก็จะเป็นตำแหน่งนั้นนะรู้หรือเปล่าว่าไม่รู้เนี่ยว่าเขมรเนี่ยได้ยื่นอ่า แต่งงานเขมรโบราณแต่ใส่ชุดอ่าชุดไทยเป็นเครื่องแต่งกายนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ วัฒนธรรมเขมรเขาก็ออกมาแถลงละค่ะว่าไม่ได้ใส่ซอดสอดสอดไส้ชุดไทยที่ไหนมันเป็นชุดของการแต่งงานของเขมรโบราณอ่ะมาฟังแถลงการของอีคนหน้าด้านข้างบ้านเราก็แล้วกันนะมันบอกว่า พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักเป็นภาษาไทยนะมึง เมื่อเร็วๆนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับดราม่าที่คนไทยมีการพูดถึงเรื่องกังวลกัมพูชาจะขึ้นทะเบียนประเพณีแต่งงานเขมรในบัญชีมรดกทางวัฒนธรรมของยูเนสโกซึ่งคนไทยสังเกตเห็นว่าในพิธีแต่งงานกัมพูชามีชุดสบายร่วมอันเกิดอันเกิดเป็นการเข้าใจผิดว่าเป็นการแอบอ้างขึ้นทะเบียนชุดไทย โดยก่อนอื่นต้องแจ้งให้คนไทยเข้าใจและทราบว่าประเพณีของกัมพูชาพิธีแต่งงานกัมพูชาทั่วไปต้องใช้ชุดสบายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในกำหนดการพิธีมงคลสมรสซึ่งเป็นกฎหมายลักษณะ โบราณอะไรก็อ้างโบราณไว้ก่อนตาไว้ในช่วงยุคกลางของกัมพูชากำหนดไว้ว่าพิธีมงคลสมรสเจ้าสาวกัมพูชาต้องใส่สบายสวมผ้านุ่งจีบหน้านางสอดคล้องตามตำนานโบราณดึกดำบรรพ์กัมพูชาอืมตำนานจนแหลกแล้วมั้ง ที่เล่าว่าเมื่อครั้งที่พระทองกับนางนาคสมรสกันพระทองต้องถือชายสบายนางนาคเพื่อเข้าไปในพิภพบาดาลเป็นธรรมเนียมให้เจ้าสาวเขมรทุกคนต่อมาต้องใส่สบายเพื่อให้เจ้าบ่าวถือชายสบายเข้าห้องหอและปรากฏว่าในธรรมเนียมโบราณนั้นก็กำหนดว่าพระมหากษัตริย์ทรงพระบรมราชานุญาตให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวสามารถสวมใส่เลียนแบบองค์กษัตริย์ได้ในพิธีมงคลสมรสครั้งต้นทรงราชานุญาตให้สตรีพาดผ้าสบายส่วนบุรุษที่เป็นเจ้าบ่าวสามารถใส่เสื้อครุยได้ประเด็นนี้สะท้อนถึงความชอบธรรมของเจ้าบ่าวเจ้าสาวกัมพูชาที่สามารถแต่งกายอย่างราชวงศ์ได้เขาไม่ได้บอกว่าแต่งกายชุดไทยนะเป็นชุดของราชวงศ์ในพิธีแต่งงานกัมพูชาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีชุดมีเสื้อผ้าหลากหลายชุดที่ต้องใส่แต่ชุดที่จะสำคัญที่สุดคือชุดสบายอันนี้คือแก้เกี้ยวว่าเวลาที่เราเอาชุดซัมปอร์ตไปปาหน้ามันมันก็จะบอกว่ามันมีหลายชุดนะคะที่ต้องใส่แต่ชุดที่สำคัญที่สุดคือชุดสบายเพราะต้องทำพิธีผูกข้อมือก่อนเข้าหอชุดอื่นๆอย่างชุดโจงกระเบนกับเสื้อลูกไม้ ที่คนไทยชอบเอามาโชว์ไหมล่ะเห็นไหม เอาบอกว่าเป็นชุดแต่งงานดั้งเดิมนั้นเป็นการบิดเบือนความจริงอย่างมีนัยยะอันเนื่องชุดนี้มีความเป็นมาในสมัยฝรั่งเศสและต้องใช้ในพิธีรับแขกพิธีตัดผมของพิธีแต่งงานมงคลสมรสเขมรซึ่งยังใช้มาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเรียบง่ายที่เข้าใจง่ายแต่ถูกบิดเบือนตัดต่อภาพปราศจากความเป็นจริงทำให้คนไทยเข้าใจว่ากัมพูชาใส่แต่เสื้อลูกไม้เป็นชุดดั้งเดิมในพิธีแต่งงานของข้างต้น เรายืนยันว่าชุดในพิธีแต่งงานกัมพูชาถูกใช้อย่างถูกต้องและไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นสบายแต่อย่างใดแต่ลักษณะที่ชุดที่เราใช้มาเป็นร้อยปีมาแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดด้วยความเคารพนับถือนี่รัฐมนตรีเขาทำงานกินกินข้าวแต่รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมบ้านกูกินหญ้าไม่ทำส้นตีนเหี้ยหาอะไรไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่นะเหมือนขี้อะค่ะลาดไม่ลงกูอะไม่รู้จะพูดคำไหนมาพูดแล้วอีเขมรก็พยายามจะเอาทุกเรื่องนะคะอืม ไม่มีคำยุคไหนที่เขมรจะกล้าหือกับเราขนาดนี้พวกมึงสังเกตไหมเออทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยมีนะเขมรจะแย่งชิงเอาให้ได้มึงจงสำนึกไว้เถอะนะถ้าสูญเสียอะไรไปก็ จงภาคภูมิใจเถอะสูญเสียในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะขอบคุณสวัสดี